โอ้ยเกิดเป็นหมาแท้ๆจะต้องมานั่งฟาดบ้านให้กับมนุษย์อีกโอ้ยชีวิตกูไม่น่าเกิดมาเลยค่ะอุ้ยมีสองคนนี้ตีจูจีกันนะคะ สงสัยเราจะต้องไปหาชีวิตใหม่แล้วล่ะค่ะบ๊ายบายนะคะไอ้พวกมนุษย์ใจทรามนะคะ ไปดีกว่า โอ้ยทำงานเป็นหมาเก็บขยะนะคะสู้ตายค่ะชีวิตโอเคยังมีหนูเป็นเพื่อนวะเจ้าหนูน้อยอย่าเพิ่งหนีฉันไปไหนนะจ๊ะขอร้องแอปเปิลหรอทำไรเอาให้หนูกินนะคะจิตจิตจิตขอบใจมากนะจ๊ะเจ้าหมาน้อยโอเคจ้าโอ้ดูเหมือนว่าหนูมันจะมีของให้เรานะคะมันคืออะไรอะโฉนดที่ดินหรอฉันขอบใจมากเลยนะจ๊ะเอาอ้าวทำไมกูจะต้องมาเป็นคนฟาดขยะข้างถนนอีกแล้วโฉนดที่ดินหรอโอเคขอบคุณมากเลยครับผมคุณสูทชุดดำสุดหล่อโอ้ my god ตอนนี้นะครับผมคือหมาตกถังข้าวสารเราจะมาดูชีวิตไอ้สองคนนี้กันนะคะนี่เลยมึงเอาตังไปเลยค่ะนี่เลยช่วงนี้มันก็ยังจะ in love กันอยู่นะคะเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งชีวิตพวกมันก็จะตกต่ำกันค่ะ <laughs> โอ้โหดูดิมันจ้างคนนะคะมาทำงานบ้านแทนฉันนะคะมันไม่ได้จ้างหมาแล้วสงสัยมันจะรวยขึ้นนะคะแต่ก่อนเงินก็สุดท้ายโอเคอุ้ยดูเหมือนว่าคนใช้กำลังจะแอบมีกิ๊กกับเจ้านายนะคะโอ้ my god เลยมาเล่นชู้กันเลยนี่ my god โอ้ my god ดูเหมือนว่าไอ้ผู้ชายคนนี้นะคะมันจะรู้ตัวแล้วว่าเมียมันน่ะเป็นชู้กับพ่อบ้านนี้เลยปิดประตูใส่หน้าแม่มเลยสมน้ำหน้าค่ะมันกลายเป็นมนุษย์ที่ตกถังเขาเอ้ยไม่ใช่ตกถังข้าวสารดินี่เป็นไงมันดูชีวิตฉันผมขอโทษนะครับเจ้าหมาน้อยเอาผมไปด้วยเถอะฝันไปเถอะไอ้มนุษย์ใจไอ้มนุษย์ใจซามนะจ๊ะนี่เลยบ๊ายบายจ้าไปเป็นขอทานนะคะว้ายเอาทุกคนดูเหมือนว่าพวกนี้นะคะตัวเขาจะผอมแห้งแรงรีบมากเลยนะคะฉันอยากจะให้พวกเขานะคะตัวอ้วนตุ้ยนุ้ยน่ารักเหมือนลูกชิ้นซาลาเปาอะไรอย่างนั้นเลยค่ะเวลาขี่รถนะคะจะได้น่ารักน่ารักโอ้ดูหมาสิอ้วนอย่างกับบอลลูนแน่แต่จะต้องให้แมวฝักกินด้วยนะคะโอ้ยเลอ กินจนเลอเลยกูเลอจริงนะเนี่ยโอ้คุณปู่ที่ตายไปแล้วเราจะต้องให้เขากินนะคะสวัสดีค่ะคุณปู่นี่เลย คุณปู่จะต้องภูมิใจนะคะที่มีหลานดีๆอย่างฉันนี่เลยค่ะคนโสดก็จะต้องกินนะคะแบ่งปันกันนะคะเราจะได้อ้วนๆน่ารักตุ้ยนุ้ยฉันอยากให้โลกใบนี้มีแต่คนอ้วนนะคะนี่เลยหนังสือก็ต้องอ้วนค่ะ <laughs> อะไรขนาดนั้นวะน่ะโอเคเราจะโทรตามแม่นะคะแม่คะอย่าเป็นคนผอมเพรียวสวยเลยเรามาเป็นคนอ้วนน่ารักตุ้ยนุ้ยดีกว่านะคะเออเลิศค่ะต่อไปนะคะชีสเราจะเรียกหนูมากินด้วยเจ้าหนูหวัดดีค่ะนี่เลยหนูก็อ้วนเป็นเหมือนกันนะคะต่อไปนะคะนี่เลยกระเป๋าโอ้กระเป๋าก็แดกได้เลย <laughs> กระเป๋ากินได้ด้วยนะคะโอ้ไม่น่าเชื่อ อันสุดท้ายนะคะให้ใครกินแมงมุมไปเลยค่ะแมงมุมไม่สามารถปีนหลังคาได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องอ้วนเหมือนลูกชิ้นเลยอะเหมือนลูกชิ้นเน่านะคะลูกชิ้นสีดำ เอาล่ะทุกคนเราจะมาทำให้อีตาแก่งี่เง่าโรคจิตเท่าหัวงูคนนี้ฟื้นคืนชีพนะคะทำให้เขาหนุ่มอีกครั้งหนึ่งจะทำยังไงล่ะเราจะต้องไปซื้อโสมพันปีให้เขากินหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเพียงแค่เรานั้นแต่งตัวให้เซ็กซี่ขยี้จุดนะคะโอเคเปิบนี่เลยค่ะบำรุงผมไปอีตาคนนี้ตาลุกวาวแล้วนะคะนี่ผมสักหน่อยนะคะผมจะได้เรียบแป้สวยงามผิวดังสายลมนะคะนี่เลยค่ะเปิบนี่เลยตัดกระเพาะสักหน่อยนะฮะช่วงนี้เขานิยมกันจริงๆนะคะการตัดกระเพาะเนี่ยต่อไปนะคะอะไรอีกอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวฉันจะเอาอะไรอีกนี่เลยค่ะเอาเข็มมาทำอะไรนี่เลยเปิ๊บเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะเอาเข็มมาบ่งขนหรอเขาทำกันอย่างนี้เลยเหรอคะคุณผู้ชมไม่รู้เอาแตงกวามามาร์กหน้าหน่อยนะคะนี่เลยผิวหน้าจะได้สวยงามนะจ๊ะนี่ตอนนี้หน้าตาฉันสวยแล้วอุ้ยดูกูดิอีตาคนนี้นะคะมันกลับมาเป็นอายุ30อีกครั้งโอ้ my god เอากรรไกรมาทำไรล่ะนี่เลยตัดผ้าม่านนะคะเปลี่ยนชุดสักหน่อยเป็นยังไง สรุปว่าสองคนนี้ลงเอยชอบกันหรือเปล่านี่เลยค่ะโอ้ my god ลงตัวสุดๆสุดยอดเลยโอ้ดูเหมือนว่างานแต่งอันนี้มันจะดูแบบก่อยๆนะคะมันดูชื้นๆเพราะว่าฝนมันตกไงคุณผู้ชมเราจะมาทำให้พวกเขานั้นถ่ายรูปอย่างสวยงามกันค่ะนี่เลยทำร่มให้มันเอียงๆหน่อยค่ะ เมียตัวเองเปียกแล้วนะไม่เห็นแหกกระตาดูกันเลยนะคะไอ้พวกตาถั่วนะคะนี่เลยคุณป้าคนนี้จะต้องใส่ชุดกี่เพ้าสีฟ้านะคะโอเคนี่เลยตังเติงเก็บให้หมดนะคะคุณลุงนี่ค่ะกางเกงนะคะฟันลงมาให้เรียบร้อยนะคะพวกแกนี่มาดอกไม้อันนี้ค่ะเปลี่ยนดอกไม้ปุ๊บนี่ดอกไม้สดใสขึ้นแล้วนะคะเปลี่ยนก่อนปุ๊บเดี๋ยวก่อนอ่ะไงเดี๋ยวก่อนอ้าวยังไงล่ะนี่ไง นี่ไงค่ะนี่เลยไอ้เจ้าบ่าวมึงหันหน้ามาทางนี้ทีเมียมึงอยู่ตรงนี้เล่าไปหันหายายแก่คนนี้ทำไม <laughs> โอเคต่อไปเจ้าบ่าวนะคะนี่เลยทำหน้าให้มันดีๆหน่อยค่ะเดี๋ยวก่อนอีตาคนนี้จะต้องไปตรงไหนล่ะแป๊บหนึ่งสลับที่กันนะคะต่อไปตาคนนี้หัวร้านนะคะปลูกผมไวทันใจดีนะคะ เลิศเกินนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนยังไงต่อล่ะกระเป๋าหรอเขาบอกให้เอากระเป๋าแล้วก่อนนี่ไงแต่งหน้าให้แม่เจ้าบ่าวหน่อยนะคะหน้าแก่เหมือนคนอายุ100 ปีเลยถ่ายรูปก่อนยิ้มหน่อยจ้าเปิบถ่ายรูปแชะเอ้ยเป็นไงล่ะโอ้ดูสิผู้หญิงคนนี้นะคะเขาคลอดลูกมาแล้วผัวเขาก็ไปหาเมียใหม่อุ้ยตายแล้วชีวิตของผู้หญิงคนนี้น่าสงสารจริงๆโอเคไม่เป็นไรค่ะเราจะมาตั้งตัวกันใหม่นะคะปล่อยให้มันไปสมสู่กันให้เสร็จสิ้นฉันจะสู้ด้วยตัวฉันเองนะคะโอเคมาเลยเราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตใครจะย่อยยับนี่ค่ะกรรมมีจริงนะคะอย่างแรกเลยคือเราจะต้องเอาเงินให้พวกมันนะคะใช้ไปก่อนเลยใช่เปล่าวะเดี๋ยวก่อนทำไมไม่ใช้ตังค์นี่ไง ปนเปผู้หญิงใหม่ให้เสร็จสิ้นนะคะเดี๋ยวรู้เลยดีผู้หญิงใหม่เนี่ยมันจะออกรายนะคะแกจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตนี่เลยค่ะจบอย่างนี้เลยมันแต่งงานกันแล้วค่ะฉันไม่ไปหรอกฉันจะเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะ นี่เลยประกาศพินัยกรรมให้เสร็จมึงเอากันให้เสร็จเลยคะ มึงจะรวยกันขนาดไหนมึงก็หนีเวรกรรมไม่พ้นนี่เลยค่ะมันอ่านอะไรกันก็ไม่รู้ภาษาจีนภาษาเจอนะคะฉันอ่านไม่ออกหรอกถุงอะไรวะนะเดี๋ยวก่อนมันทิ้งอะไรนะจะต้องเอาถุงให้ใครโอเคอีผู้หญิงนี่มันหนีไปแล้วนะคะอ้าวมีคนมาด่าเลยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไอ้ผู้ชายมากๆโดนด่าเลยสมน้ำหน้ามันติดคุกค่ะสมน้ำหน้าแก แล้วก็มาดูชีวิตฉันค่ะชีวิตฉันจะต้องรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะคะตอนนี้ลูกฉันโตแล้วค่ะนี่มัดจุกสามจุกเลยเป็นยังไงนี่ค่ะพี่ในกรรมพี่นำใจนะคะที่พ่อฉันทิ้งเอาไว้ให้ฉันต้องขอบใจมากๆเลยเราจะเริ่มฝึกทำอาหารกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปเปิดร้านอาหารกันค่ะ นี่ลูกของฉันน่ารักสุดๆนะคะตั้งใจเรียนตั้งใจทำอาหารนี้ตอนนี้ค่ะฉันหุ่นเชงกระเดะผิวพรรณผมเพิ่มนะคะเพราะมีผัวใหม่แล้วนะคะนี่เลย เราจะซ่อมร้านกันก่อนค่ะใช่ไหมวะเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเตาก่อนนะคะ เป็นที่ทำอาหารที่มันดูมีมาตรฐานมากขึ้นนี่เลยร้านฉันพร้อมเปิดแล้วค่ะเลิศเลยค่ะสงสัยจะต้องไปออกรายการครัวคุณต่อยนะคะฉันจะได้มีฐานลูกค้ามากขึ้นนี่เลยค่ะใช้พลังแห่งกาลเวลานะคะแต่งตัวไปเลยเลิศๆนะคะนี่เลยเป็นไงเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมผู้บ่าวเก่ากันหน่อยนะคะมาดูชีวิตของมันว้ายตายแล้วติดคุกร้องไห้ทั้งวี่ทั้งวันนะคะสมน้ำหน้าค่ะว้ายเวรกรรมมีจริงค่ะสมน้ำหน้าจ้าโอ้เจ้าหมาเจ้าแมวพวกนี้นะคะโดนปล่อยวัดฉันจะช่วยพวกเธอเองนะคะไม่ต้องกลัวไปนะคะนี่เลยเปลี่ยนอาหารให้น้องนะคะโอเคเปิ๊บนี่สร้างที่นอนให้น้องแมวด้วยทรายแมวอัปเกรดหน่อยค่ะเป็นทรายเต้าหู้นะคะน้องจะได้แบบว่าไม่เหม็นขี้ไปเกินไปนะคะอันนี้อะไรปลอกคอใหม่ค่ะแล้วก็อะไรอีกล่ะนี่เลยเปลี่ยนอาหารใหม่แล้วก็ของเล่นหมาใหม่นะคะโอ๊ยเดี๋ยวก่อนกระดูกทองคำเลยล้อมันเกินไปเปล่าอ่ะเรียบร้อยค่ะผ่านไหมคะเนี่ยผ่านหรือเปล่า ฉันขอให้ผ่านนะคะโอเคผ่านไปปุ๊บโอ้ my god แมวกับหมาแปลงร่างกลายเป็นสาวที่น่ารักแล้วก็หนุ่มที่สุดหล่อตายแล้วทำไมฉันไม่เจอแบบนี้บ้างล่ะ ตายแล้วอกหักดังป๊อกโอ้หมอยังไม่รับดามใจเลยมั้งอะป่านเนี้ยฉันรับไม่ได้สามีฉันแอบกินข้าวกับใครไม่รู้สงสัยมันชอบผู้หญิงผมสั้นนะคะฉันไม่มีทางที่จะตัดผมสั้นเพื่อเอาใจมันเด็ดขาดไม่เป็นไร เราจะฟื้นคืนชีพตัวเองนะคะโดยการอะไรดีเนี่ยแป๊บหนึ่งเงินให้ใครเงินอ๋อเงินให้พวกนี้หรอแป๊บหนึ่งค่ะเราจะต้องอัปเกรดพวกมันก่อนนะคะโอเค เอาเงินไปปนเปอีผู้หญิงคนนี้ให้หมดค่ะแล้วแกจะต้องเสียใจ นะคะเราจะมาตั้งใจทำงานกันดีกว่าคุณผู้ชมนะคะขวดเหล้าเหรออันนี้เลยให้หนูนะคะว้าวตอนนี้ฉันมีหนูคู่ใจนะคะฉันไม่เหงาหรอกนี่เลยเอาล่ะเจ้าหนูเฝ้าบ้านดีๆนะคะเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะคะโอเคตอนนี้ฉันมีเงินเก็บแล้วค่ะเราจะเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆนะคะนี่เป็นช่างซ่อมรถเราจะไม่ทำงานจำเจค่ะงานอันไหนไม่โอเคกูก็เปลี่ยนค่ะกูไม่สนใจนี่เลยเป็นงานทำงานเทศบาลฝาดถนนกูก็ทำมาแล้วค่ะไม่สนใจใครทั้งสิ้นนะจ๊ะเลิศๆเลยค่ะต่อไปเรามาซื้อของกันหน่อยนี้เลยอุ้ยเวลาเราซื้อของหนูมันก็จะกระทืบอ๋อไม่ใช่แฟนมันจะมาขโมยเงินของเรานะคะฉันไม่ยอมหรอกค่ะนี่เลยเป็นยังไงอุ้ยเดี๋ยวก่อนหนูมันเอาอะไรมาให้ฉันล่ะนี่เลยฉันจะไปเรียนต่อก่อนนะคะเพื่อหาความรู้พัฒนาอาชีพให้มากกว่าเดิมนี่เป็นไงฉันคือประธานบริษัทค่ะเป็นไงเก๋ๆเลิศๆนะคะ นี่อัปเกรดให้หมดอัปเกรดให้พรีเมียมให้หมดค่ะนี่เลยรถเบนซ์นะคะซื้อหมดเลยจ้านี่เลย ซื้อใครอีกดีล่ะเปลี่ยนอะไรอีกนี่เลยที่นอนนะคะนี่เลยปุ๊บ เปลี่ยนให้ตัวฉันไหมไม่ใช่ให้ใครล่ะ อ๋อนี่ไงเงินก้อนสุดท้ายนะคะ เราจะต้องมาอัปเกรดบ้านให้กับหนูกันนะคะ ตอบแทนที่เขาคอยอยู่เป็นเพื่อนเราตลอดมานะจ๊ะ เป็นยังไงอีผู้ชายว้ายผู้ชายโดนเทฉันจะไม่มีวัน return กลับเด็ดขาดนะคะ ใครที่ return นั่นคือควายค่ะ เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควายจ้า โอ้ยอะไรเจ๊มึงลุกขึ้นมาค่ะ มาเปลี่ยนชีวิตกัน มึงจะมานอนเป็นซากศพแบบนี้ชีวิตก็ไม่ดีขึ้นนะคะ โอเคลุกขึ้นมาดีมาก ยังถือว่าเชื่อฟังนะคะ ก่อนแรกเลยนะคะ เก็บขยะใส่กระป๋องก่อนนะคะ สกปรกเกินไปละ ต่อไปนะคะ ใส่แมสก่อนไหมกันฟงกันฝุ่นนะคะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วย ต่อไปอะไรอ่ะฉีดหรอฉีดแมลงนะคะปึ๊บเรียบร้อยแมลงตายห่าให้หมด เราจะต้องเอาอะไร ตู้เกมลุกขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็อะไรอีกล่ะเช็ดไหมเช็ดเช็ดตามชั้นนะครับ ฝุ่นเยอะมากเลยคุณผู้ชม ต่อไปไปปั่นจักรยานก่อนนะครับ ตู้เกมอันนี้คือสร้างเงินให้เรามหาศาลนะคะไม่ใช่ตู้เกมเปล่าวะโอเค จัดปงจัดไปก่อนเจ๊แป๊บหนึ่ง เอาหุ่นอะไรทำไมมันน่ากลัวจังว่าหุ่นอันเนี้ยโอเคเอามาวางเอาวางอันไหนล่ะ วางชั้นกลางนะคะเราก็ไม่รู้เรื่องเลย วางชั้นบนค่ะ กล่องเล็กนะคะ มันคือกล่องอะไรแล้วเดี๋ยวก่อน อันนี้ใช่คนจริงปะคะไว้ตายแล้วหลอนอยู่นะคะ เปิดมาฝาดบ้านก่อนนี่เงยจัดร้านก่อนไหมโอเคค่ะ จัดป้ายก่อนค่ะ เอาต้องลากอ๋อไม่ใช่แค่จิ้มนะคะ ต้องลากโอเค ตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะว่าร้านนี้มันคือร้านอะไรวะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะจ๊ะ เอาแล้วนะจ๊ะทุกคนวันนี้เราจะมาช่วยคุณยายเนี่ยทำเกี๊ยวข้าวกันนะคะ เป็นวันที่ดีมากๆเลยเจออาคุณยายทำเกี๊ยวข้าวค่ะอุ้ยชอบบรรยากาศด่านนี้มากเลยแก มันดูเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็แบบสนุกสนานย้อนวัยดีนะคะ โอเคอุ้ยเดี๋ยวก่อนเอาไส้กรอกมาทำเกี๊ยวข้าวได้ด้วยเหรอประยุกต์สุดๆนะคะ โอเคเอ้ยอย่าบอกนะ อันนี้ก็ทำเกี๊ยวข้าวได้ตายแล้ว รูปผู้ชายก็เอามาทำเกี๊ยวข้าวได้อะไรอ่ะพริกเหรอตายแล้วแล้วคนกินไปมันจะเผ็ดไหมเนี่ยโอ้ทำได้ทุกอย่างนะคะบอกเลย ต่อไปอะไรอีกล่ะน้ำตาลนะคะ จุ่มอันนี้ก่อนค่ะ จุ่มจุ่มจุ่มให้มันเป็นอ๋อเต้าหู้เน่าเอาเต้าหู้เน่ามาทำเกี๊ยวข้าวเลิศเกินตายแล้ว ถ้าเราทำส่งออกต่างประเทศนี่คงจะรวยมากเลย นี่เลยน้ำชาค่ะ เป็นยังไงน้ำชาก็เอามาทำเกี๊ยวข้าวได้ ต่อไปอะไรนี่เลยทำซ้ำนะคะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ตายแล้วจะรวยกันไปใหญ่นะคะ เราจะต้องรับมือกับความรวยอย่างแรงนะคะ เนี่ยจังหวะนี้